สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีตอนแลงเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายได้มีโอกาสมาเฮือนจ้ะ ก็เลยสิถ่ายสมุนไพรตัวหนึ่งให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้นะเป็นสมุนไพรได้ดี เป็นประโยชน์หลายอย่างนะจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่ละ อันนี้คือดีปลีจ้ะพี่น้อง ดีปลีหรือว่าภาษาอีสานบ้านเฮาก็ฮ้องว่าหมากสะรีปลีจ้ะพี่น้อง หมากสะรีปลี นี่จ้ะ หน้าฝนนี่มันก็สิสุกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือสุกคักแล้วฮะ สุกคักแล้ว แดงคักแล้ว เอาไปตำใส่กับหมากหุ่งจ้ะพี่น้อง ตำใส่ผสมกันกับอันหมากพริกนะจ๊ะ ผสมกับพริกใส่ในตำหมากหุ่งแซ่บจ้ะ มันมีรสชาติอะไร รสชาติคือเผ็ดจ้ะ เผ็ด เผ็ดฮ้อน จะออกมีฤทธิ์ฮ้อนเนาะ ออกฮ้อน มันคือกันกับหมากพริกนี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่ากลิ่นมันสิฉุนกว่าหมากพริกแหน่จักหน้อยจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งต้นมัน หรือว่ามาเบิ่งใบเบิ่งเครือมันไกลๆ เนาะจ้ะ มันอยากเป็นเครือจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหมากอ่อนของมันจ้ะ หมากอ่อน หมากอ่อนแล้วก็ส่ำนี้ก็พอดีจ้ะพี่น้อง พอดีเอาไปตำจ้ะ เอาไปตำใส่หมากพริก ตำรวมกับหมากพริกนะจ๊ะ ตำใส่หมากหุ่งนะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มันสิให้ความเผ็ดจ้ะ เผ็ดฮ้อนจ้ะ ตัวนี้คือหมากที่มันแก่จัดแล้วนี่ เอาไปปลูกได้จ้ะ ข้างในมันสิเป็นเม็ด สามารถนำไปปลูกได้จ้ะ ปลูกก็ปลูกได้สองอย่างพี่น้อง สิเอาเม็ดมันไปปลูก หรือว่าสิเอาเครือมันนี่นะ เด็ดไปแล้วก็ไปฝังดินเลยก็ได้จ้ะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งสรรพคุณกันเนาะจ้ะ ว่าหมากสะรีปลีนี่มันมีประโยชน์หยัง มีสรรพคุณหยังแน่เนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งสรรพคุณของต้นหมากสะรีปลี หรือว่าต้นดีปลีกันเนาะจ้ะพี่น้อง ใช้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะจ้ะ ปวดท้อง อยากฮากจ้ะพี่น้อง อยากฮากหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนนะจ๊ะพี่น้อง ให้ใช้หมากสะรีปลีสักกำมือหนึ่งอะจ้ะพี่น้อง สัก 5 ถึง 10 หน่วยนี่ละ ประมาณนี้ละ เอาไปต้มจ้ะ เอาไปต้มประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีนี่แหละจ้ะ แล้วก็เอามาดื่มจ้ะ เอามาดื่มหลังอาหารจ้ะพี่น้อง เอามาดื่ม กินข้าวยาแล้วเฮาก็กินเนาะ ดื่มเช้าเที่ยงแลงล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮากินข้าวอิ่มแล้วก็เฮาก็ต้ม แล้วก็เอามากินเนาะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อจ้ะพี่น้อง แก้คลื่นไส้อาเจียน และก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องก็สามารถแก้ไอได้ด้วยจ้ะ แก้ไอขับเสมหะได้ ใช้ผลแก่มันนี่จ้ะพี่น้อง ใช้ผลแก่ของหมากสะรีปลีนี่ เอาไปตำจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นฝนดิบแบบนี้นะ เอาไปตำ เอาไปตำแล้วก็ผสมกับน้ำมะนาว ใส่เกลือแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ใช้กวาดคอหรือว่าสิใส่กับน้ำจิบกินดุๆ ก็ได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าถ้าเฮาเนี่ยอยากเก็บไว้เหิงก็นำตัวนี้นะไปตากแห้งจ้ะพี่น้อง ผลแก่ของมันนี่เอาไปตากแห้ง เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาฝนล่ะจ้ะ เอามาฝนหรือว่าสิเอามาตำก็ได้ มาผสมกับน้ำมะนาว น้ำมะนาวเฮานะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือจักหน้อย ใส่เกลือจักหน้อยแล้วก็ใช้กวาดคอหรือว่าสิกิน กินบ่อยๆ ก็บ่ต้องกินหลายเด้อ จิบจ้ะ จิบเทื่อละน้อยจ้ะพี่น้อง สิให้ผลดีเลย แล้วก็มีข้อควรระวังเด้อจ้ะ ข้อควรระวังกัน เพราะว่าหมากดีปลีนี่ ดีปลีหรือว่าหมากสะรีปลีนี่นะ มันมีรสเผ็ดจ้ะ รสเผ็ด รสฮ้อน สำหรับคนที่เป็นไข้ เป็นไข้โตฮ้อนนะ บ่อยากให้กินเด้อจ้ะ เพราะมันสิเฮ็ดให้เป็นฮ้อนในได้จ้ะพี่น้อง มันก็ทั้งมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยเนาะ แต่ละอย่าง เฮาก็อย่ากินหลายจนเกินไปจ้ะ มันก็เป็นให้โทษคือกันจ้ะ ถ้าเฮากินหลาย เฮาก็กินสมควรเนาะ แล้วก็คนที่เป็นไข้ คนเป็นไข้อยู่ก็อย่าไปกินเด้อ มันสิเฮ็ดให้ฮ้อนในจ้ะ เพราะว่ามันมีฤทธิ์ฮ้อนเนาะ แล้วก็มันเผ็ด หน้าฝนนี่มันกำลังสิออกหน่วยได้ดีจ้ะพี่น้อง ยามแล้งนะมันบ่อยากเป็นหมากหลายปานใดจ้ะ แต่ถ้ายามฝนนี่โอ้ยเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง เอาไปตำใส่กับบักพริกและตำใส่กับบักหุ่งนี่แซ่บปานหยังจ้ะ มันสิกลิ่นหอมจ้ะ กลิ่นมันสิแฮงแหน่จักหน้อย แต่ก็หอม อยู่ว่ามันหอมจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า